นี่ครับ
ปลาขาวด้วยครับนี่เหมือนปลาเสี่ยม ปลาขาวปลาขาว
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวน้อยสิพาพี่น้องไปยามมองครับ ไปครับไปลุ้นนำกันครับว่าสิได้ ปลาหลายบ่ครับไปครับพี่น้อง ครับได้แล้วครับตัวแรกครับ ครับ พี่น้อง นะครับ ตัวที่สองครับ
โอ้
นะครับนำกันครับพี่น้อง ไปลุ้นนำกันครับว่าสิได้หลายบ่ครับครับ พี่น้อง นี่ครับได้แล้วครับ ปวดมีหอดบกหอยน้ำครับโอ้ บกหอย
เอา
ครับพี่น้อง ปลาต้องครับพี่น้อง
ปลาตอง
สองตัวซ้อนเลยครับนี่ครับ ปลาต้องครับ ใส่งามๆครับ
ใส่ใส่ต้มตอง
อืม นี่ครับ ปลายัง
ปลาเฮ้ยเนี่ยสลิดบ่
ปลาสลิดครับพี่น้องนี่ ปลาสลิดครับ
สลิด
สามตัวติดกันเลยหมานแล้วนี่เอา ใส่ทำตัวงามครับเลย ทำผามือ
จะกินตัวมองไงสนใจมาเอา
นี่ครับ
มาปลาเลยเหรอ
<laughs> มามาเอาแต่ป่าเลยผมมาเอาจะมาเอาหมองนี่
มองสื่อสด
<laughs> พี่น้อง ถืออีกแล้วครับ อู้ ป้ายังครับนั่น อู้
ปลาอีกต้น
ถือสามตัวซ้อนเลยครับพี่น้อง นี่นะครับ
อีกต้น
มานครับนี่ นี่นะครับวิธีหากินแบบบ้านเฮาครับ นี่ครับ อืม ถือหอดไปจนเนาะ
หัวมันแหลมเลยปลา
พี่น้อง
สดๆเลย ถึงจะขึ้นละบ่สดไม่หรอก
นี่เลยครับพี่น้อง
อืมต้นหน่อยนะ หยาเนาะ
นี่ครับ
เพียนอีเพียน
อู้ตะเพียนครับแมงงามๆเลยครับพี่น้อง นะครับ ขอบคุณครับ นี่ครับพี่น้อง พูดครับ ปลาตะเพียนครับสวยๆเลยครับ ตัวใหญ่ๆตัวโต
เพียนเนี่ยครับ
ได้อีกครับพี่น้องนี่ตะเพียนครับเฮ้ย หัวบ่แม่นที่ของต่อขาดได้นี่ ของเรือขาด
อีเพียน
ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ยครับพี่น้องตัวนี้ใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ แม่นสิเกือบโลบ่ตัวนี้ พี่น้องมาแล้วครับ ตอนนี้ครับนี่มากับลุงเพิ่นครับ นี่แหละครับเดี๋ยวสิมีเมนูให้เพิ่นเบิ่งอยู่บ่าวน้อยคิดไว้อยู่ <laughs> เมนูฮิตตามกระแส YouTube นี่ เดี๋ยวสิจัดให้เพิ่นอยู่ครับ ใต้อู้ปลาขาวลูกปลาขาวบ่ อู้นี่พี่น้อง มาหน่อยเรือมานี่พี่น้องพี่ นี่พี่น้อง ลูกปลาขาวหน่อยบ่ ปลาหยังปลาขาวหน่อย นี่ พี่น้อง อู้ปลาขาวหน่อย
ข้าว ข้าวน้อยก็ใหญ่ก็ม่วงสีเส้นของคอยอ่อนนี่ดอก
เออ <laughs> มองไงเนาะลิ้นแต่มองไงเนาะ โอ้ไม้ไผ่นี่เป็นหยังวะ นี่ครับ
ปลาขาวด้วยครับนี่มันปลาเทียม ปลาขาวปลาขาว
นี่ครับ ปลาขี้สูตรมันว่า <laughs>
สูตรกินย้อน
ปลาสูตรครับพี่น้อง มีแต่ตัวงามเลยครับ ปลาเพีย
อืมเออเออลูกปลาเสีย
ลูกปลาเพีย ลูกปลาเพียหน่อย
อยู่วัดกับกินข้าว
ปลา ปลาที่เขาไปใส่ในตู้
เลี้ยงตัวได้
แต่แถวบ้านเฮาก็บ่ค่อยเอาดอกพี่น้องปลานี่ปลากา แต่ว่าแซ่บเด้พี่น้องแซ่บเด้ครับ ตัวใหญ่ๆมันมันแท้เด้ แต่ว่าเขาบ่ค่อยนิยมเอาเนาะเขาเหลือเอาแต่ตัวใหญ่ๆมัน ครับพี่น้อง นี่
อืม
ได้ครับพี่น้อง
หมูขึ้นแล้วครับ
นี่แหละพี่น้อง เข้ากับเศรษฐกิจช่วงนี้เลยครับพี่น้อง <laughs> หมูก็ขึ้นราคาอิหยังก็ขึ้นราคาครับพี่น้องมื้อนี้ลุงเพิ่นเลยว่าไปหาปลากินก่อนนะเพิ่นว่านี่นะครับบ่าวน้อยก็เลยได้มาถ่ายพี่น้องเบิ่งครับนี่ปลาโดที่นี่กัด
อืมไปดูกินมัน
นี่ครับพี่น้องถือกัด
ข้าวครับ
ถือกัดออกไปขาดเครื่องเลยครับพี่น้อง
อ่า มันหลายๆปลาในหนองคือว่านั่นล่ะ
อืม
กินแหน่เอากินแหน่มันแพงหมูแพงเด้อมันก็หันมากินคือกัน
อืมป้ากับหูจักมาหากินคือกันเนาะ
อืม
<laughs>
หมูแพงมากินกันเองเบิ่งทางหลังมันโตบ่ใหญ่มันท้องมันยังใหญ่
โอ้ใหญ่แฮงพี่น้องพี่น้องปลาเก่งปลาเก่ง
ต้นปลาหลอดเกาะไงมันตัวต่อไปเก่งหมูมัน
นี่ พี่น้อง
เก่ง
ครับถึกแล้วเนาะ
สลิดมูลพัน
ลูกปลาขาวหน่อยหลายคักเนาะ
ร้อนมาปล่อยซานหาโตหัวตกเป็นมัน
อืมพี่น้อง
ก็ตั้งตาเลยแหละเดี๋ยวมันเกี่ยวอ่า
พี่น้องได้หลายเติบแล้วครับได้ครับได้อีกแล้วปลาขาวพี่น้องปลาเก่งอีกแล้ว
เนี่ย เออ
อืมได้ปลาเก่งอีกแล้วพี่น้องตัวใหญ่ๆ
ตัวนี้มันดีเลยแต่มันชะออกได้นะมันเสอะมองได้มันถือพานตัวใหญ่มันมีแห้งตัวน้อยถืออยู่เลย
ตัวใหญ่ๆครับ
ชุดชุดชุด ตัวนี้ไหนอยู่ดอก
อืม
อืมเจ้าอัน
มายังพี่น้อง
โอ้
โอ้โห
จะเนี่ยกินมัน
ถืออิหยัง บุกัดเนาะ
อืม บ่งามหรอก
ปลาโดแล้วนี่
เป็นปลายัง
ต้องพูดพูดนี่ครับตัวหนึ่งเฮ้ย โอ้พี่น้องค่อยไง เอ้ย <laughs> เรือหลวมซะเนาะ โอ้ พี่น้อง โอ้ คอไงพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ปลาคอไงครับเพิ่นพันเลย เพิ่นมากินปลาหน่อยครับนี่ พี่พี่น้อง ตัวใหญ่เลยครับ ตายแล้วนี่ถือแต่มือว่านดินี่ เพิ่นมากินปลาหน่อยดิล่ะเสียจ่อย
ออกจากขาวมันเลยกัน
มันพันคักเนาะ พี่น้อง เทียบใส่แขนให้เพิ่นเบิ่งโอ้พี่น้อง โลกว่าครับ ประมาณโลกว่านะตัวนี้ มานแล้วครับพี่น้องมื้อนี้มานครับ
ยังตัวต่อไปอยู่
พี่น้องชมบรรยากาศ เริ่มสายแล้วครับพี่น้อง
มาแต่ไอ้ไอ้
ถึกแล้วพี่น้อง ปลาตอง ปลาตองหลายๆเนาะ
มันว่างทีดีล่ะ ตัวหน่อยก็
เออ
ออกมันยัง
ตัวนี้มันหาเส้นเนาะประมาณหาเส้นครึ่ง
หาเส้นเครื่อง คนหาหา แล้วน้องข้าวต้มเดมัวละปลาข้าวนี่
ปลาขาวหน่อย ปลาขาวหลายครั้งเลยครับ
แซ่บอยู่ดอก
เป็นปลาเนื้ออ่อนที่ราคาแพงเนาะ ปลานี่ ราคาสูงคุณเนี่ย เฮาได้ไปละตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งถึงสองตัวนี่แหละปลาขาวอีไทย
นี่นะแต่ผักงอนนะตัวใหญ่ ต้องมัน ถือโตมันดอก
ถือหลายอยู่นี่ถือแต่เจ้าเมื่อ
ก็สิปานนี้ล่ะเพราะเรานั่งสูบยาใส่แล้วเรานั่งสูบยาเนี่ย
ปากกาใหญ่บ่
ปากกา
ปากกาตัวนี้ใหญ่ครับ
บ่ใหญ่ดอก ห้าสิบ สูดสูด
ไปครับพี่น้องเสร็จแล้วครับ นี่ครับ พี่น้อง ตายพี่น้องมันเบิ่งเบิ่ง ไปครับ
สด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 ขึ้นจากน้ำ
เอานะครับพี่น้อง หลังจากบ่าวน้อยได้มาถ่ายกับบ่าวน้อยก็ ยามมองเนาะครับถ่ายเป็นยามมองยามเช้าๆครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ เสร็จแล้วครับ ก็เตรียมตัวสิกลับแล้วนะครับพี่น้อง เอาเป็นว่าท่านไหนที่เบิ่งคลิปบ่าวน้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวน้อยในเด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ บ่าวน้อยก็สิถือโอกาสกล่าวคำว่าสวัสดีครับ